สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชิคนเดิมนะคะ เมนูนะคะ คือเกาพี่น้อง ไข่เจียวนะคะสองหนุ่ม ใส่หมูสับเพิ่มเติมใส่เนื้อหมูนะคะ
วิถีชีวิตเรา คนสวยเที่ยว
เออย่าดู เออเรามา เก็บมาสดๆเลยบ่เปรี้ยว เห็นแล้วมาอันมาเขือมาอันนี้
เจอสิ
มะเขือเขือแดงบ่
เออมะเขือเขือแดง
น้ำมันมืดเลยบอก
ย่างนี้โดน
เกลือแดง
เด็ดจากต้นนะทำคลิปดิไปเดินมาก็เด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปตามเออต้องอย่างนั้น
มันบนเอาโพด ลงบนเอาดูโห
เออ
เขามัก
เอาแล้วก็แหวกก็แหวกโอ้ย
เขามักเบิ่งแบบนั้นปะ
เออ
บ่
แห่งเปิดฝาเอาไว้แล้วเนี่ย
เออ
บ่
เออ
เดี๋ยวก็จะแบกเอากันด้วยจ้ะ
นั่นแหละไปแหวกเอาเออ
มันยังเหลืออีกอยู่
โอ้ย
เก็บมะเขือเทศจากต้น
ไม่
ใหม่จากต้นสดจากสวน
เออ
เมน
จ๋า
เมน
ไหนอะ
ดูโน่นสิ โอ
อะไรเหรอ
้
อ๋อกระป๋อมเหรอเออรู้แล้วรู้แล้ว
อะไรนะ
กระป๋อม
กระป๋อม <laughs> ไม่ได้แล้วไอ้มิน
อ่านี่นะคะ จุดจักจวนนี่นะคะ
มันจะจางไหมนะ
อืม
อ้าวติดกระทะทำไงอ่ะ
อืม
เป็นคั่วไข่แล้ว
คั่วไปเลยคั่วไปเลย
เนี่ย
คั่วไปเลยมัน
คั่วไปเลยเหรอ
เออ
อืม
คั่วไปเลย
ตัวมันก็รสชาติเดียวกันแต่มันไม่เป็นแผ่น
เนี่ยดูสิ มาเธอบ้าน
ไหน
ติดจริง
ติดอยู่นะ
ดีดีเลยวะ
คนล้างสิ ทำไงอะทีเนี้ย
เอาไว้ให้มันงั้นก่อน
ลงตรงนี้เหรอ
อืม
แบบนี้เหรอ
อืม
ดูค่ะผัด ทอด
คั่วไข่
คั่วไข่ คั่วไข่ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง คั่วไข่ใส่ชะอม
มันจะสุกไหม
สุก
สุก
มันไหม้ไหมนี่
เอาเลยเลยควาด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 เลยควาดขึ้นมาเออ
ยกเลย
อืม
คูดคูด คั่วไปเลย
นี่คั่ว
ไปบ้าน
เออเออแบบนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ
นี่แหละ เออนั่นแหละ
อ่าแบบนั้นแหละ
ไปบ้าน ไปบ้านเราเชื่อมต่อแล้ว
เออ
เอาแบบนั้นแหละมีเออแบบนั้นแหละคั่วคั่วแบบนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ โอ้โหจะเอาพริกไม่ไหม้หรอกทำอย่างกี้แหละ
มันจะไหม้ไหม
ทำไปโลดผ่อนไฟลงสักหน่อย
เออ อืมเดี๋ยว
อ่า
เอ้
เลย
ย
อันนี้เราไม่ได้ทำมันเราไม่ได้ทำติดกระทะนะคะเราทำคั่วไข่
คั่วไข่
อืมคั่วไข่
เราแค่ดัดแปลงเมนูเฉยๆอืมเราแค่ดัดแปลงเมนูกลางทางที่จริงว่าจะทอด
เราไม่กินน้ำมัน
แต่ว่า แต่ว่ากลิ่นคั่วแล้วมันหอมดีก็เลย
ก็เลยคั่วซะเลย
เอาเราก็ทำแบบนี้แหละ
แต่จริงๆ
ถ้าคั่วไปคั่วมาก็เอาน้ำใส่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะย่า
ไข่น้ำเหรอ
ไข่น้ำอืม
ไข่น้ำ
จะอมหนู
สุกอยู่
หอมมากเลยชะอม
ทำแบบนี้ได้ไหม
ได้ นั่นแหละ
ง่ายๆเมนูอีสานบ้านเฮา เมนูบ้านๆนะคะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละทอดอย่างนั้นแหละ
อย่าคิดหยังหลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าคิดหยังหลาย
เออนั่นแหละ
เมนูบ้านๆ
นี่นะคะคือใครจะไปทำตามก็ได้นะคะ แบบเราไม่กินน้ำมันนะคะ
เราไม่หวงวิชาใช่ไหม
อืม
เออ
เราไม่หวงนะคะเมนูนี้ได้
เนี่ยเห็นไหมเออ
กลิ่นไม่ไหม้นะ
คั่วไข่
คั่วไข่เออหอม
มันก็หอมเนาะ
หอมเลยเจ๊
หอมไหมเมน
อืม
คล้ายๆทอดโรตีเลยสุกไหมนี่
อืม
สุกแบะแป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 ะเน้นเน้นเน้นเออ
สุกแล้ว
อืมนั่นแหละ แล้วนี่นะ
พอหรือยัง พอหรือยัง
แล้วแล้วแต่คนชอบ
เอาพอแล้วเนาะ
อืม
เสร็จเรียบร้อย
เห็นไหมโอ้โห
ทอดไข่คั่ว
ทอดไข่คั่ว
ทอดไข่คั่วโอ
อันนี้เราจะมาชิมนะเอาเป็นใช้มือชิมเลยนะ
้ หอมเลยป้าไทยบ้าน หอมเลย
อือหือเปรี้ยวเลย
เค็มเหรอ
มันไม่เค็มพอดี
ตกใจนะว่าเค็ม
อืม หอมด้วย
อืม นี่ค่ะทุกคน
อืม นี่นะคะโอ้
คน
เนี่ยอร่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวเปรี้ยวบอกว่าหลังทำแบบนี้อีกนะ
ก็อย่าลืมบอกว่าให้เขาเก็บมัน มะนาวมาบ้านค่อย
นะ
เราอยู่กันสี่สาวดอสว
อืม
ลืมว่าให้เขาเก็บมันมะนาวมา
เด็กสว
เด็กสวอยู่กับสวก็หัดไปกับสว
โอ้น่าเลือกที่ถึงไข่ไหม ต้องแช่เลยไหมคะถ้ามันไหม้แบบนี้
แช่เลย
แต่ดีนะกระทะอันนี้มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อะไรจ๊ะ มันไม่มีหลอด เอาหลอดมันไปไหนล่ะลูก เอาหลอดมันสิเลอเซอร์ซะ เปรี้ยว หลอดมันเทเหรอได้นี่นะ เอาเสื้อเอาพลเสื้อเข้ามันไม่ได้หลอด
ไปที่บ้านเอาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เขาเจ้า
เอ๊ะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้า เอามาเลย
ยกกินเลย
มันจะกินมาม่าจะกินมาม่ามันไม่ได้รอดรอดมันอ้อแต่เมื่อนั้น กระทิมไปเลยจะอยู่ที่รอดนะ อันนั้นยังไม่ได้อุ่น แกงนะ
อ้าวคอยอันนั้นเลยเลย
อุ่นเลย เปิดได้ เปิดแก๊สมาอันนั้นนะหม้อหม้อเก่ามันนะแกงนะ
โอ้
แกง
ยังยังไม่ได้ปรุงเลย
ยัง
ยังเลยเนาะ
ยังไม่เสร็จ แกงไม่ช้อน
มีแต่คำกวง ซ้อนเดโน ซ้อนเด
คิดหาไป ที่ใช้เรา
อันนี้ต่ำสิ ก็เลยอะไร
สาม กาเบิ่งเอาอีกหน่วยหนึ่ง
ปรุงก่อนบ่
อืม
เสียงนี้ต้องเติมน้ำอยู่บ่
ฮะไม่ต้องเติมแล้วนะพอ
มันฮ้อนแล้วก็พอ
เออมันหอแล้วก็พออืมแล้วนะ มาพี่มามันมีน้อย ตำแตง โอ้ย เค็ม ตาย
เขาบอกว่าเอาที่ตำส้มก็ได้นะเปรี้ยว
ทำยังไงประเดี๋ยวคือหลายโพด
เปลือกแตงเนี่ย
เค็มเค็ม มาเติมซีบ่ บ่ เติมซีบ่
อืมเผ็ด
ไม่เค็มอ่ะ
เอารสกินข้าวเจ้ายังไงก็แซ่บ ลองกินน้ำนะ ตักกินแซ่บละผมสดจังหน่อยก็ดี
ต้องเอานี่เพิ่ม
สำหรับใครไม่เค็ม
ไม่เค็มป่ะทาง
ทำกินตอนดิ
เค็มเยอะเค็มเยอะ
ทำกินตอนเลย
เออเออเออเค็มเค็มจังมาเราจะเอามาพริกเพิ่ม
เอาช้อนตำมะแตงนะ
เข้มปะเนี่ย
ตำพริกก็ได้
อ๋อ เอาพริก
อืม
โอเคว่ะ เอาเลยเนาะ
ครับ
โอ้ย
ลืมยัง
อืม มันจะตก พูดมาเต็มบริการเถอะมัน
หวานหวาน
เนาะ อืม
หวานหวานมาก
รสเก่าใช่ไหม
ถ้าเราจะกินเย็นไปตรงนี้ก็อะไรเดี๋ยวกินกันกำลัง
ตกคือเก่าอันนั้นนะ